ฮัลโหล นี่ก็คือการทดสอบประตูนะฮะ ทดสอบการลองส่งข้อมูลจาก Arduino ขึ้นเว็บ แล้วก็จากเว็บมามือถืออีกทีหนึ่งนะฮะ ก็คือสมมุติถ้าประตูนี้ถูกเปิดนะฮะ ถูกแง้ม มันก็จะส่งข้อความมาที่มือถือนะก็จะลองดูอ่ะ แง้มนิดๆอ่าน่าก็จะเข้ามาแล้วนั่นเองขอโฟกัสแป๊บ โอเคอือฮึเป็น push notification นะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้ก็ใช้ Arduino อ่า Ethernet Shield บวก Arduino นะฮะ แล้วก็เซ็นเซอร์แม่เหล็กนิดๆหน่อยๆ เอาไว้เป็นตัวจับการเปิดของประตูเท่านั้นเองนะฮะ นี่เป็นมอนิเตอร์เฉยๆ ก็เชื่อมต่อผ่าน Azure Cloud นะครับเราจะเปิดให้ดู นี่ก็คือ Azure Cloud ก็เป็นการเชื่อมต่อที่ง่ายมากครับ แต่จะยากตรงเขียนแอปนะครับผม อันนี้มีการแจ้งเตือนมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ครั้งแล้ว ทดลองเล่นๆ นี่คือ Azure Cloud มันก็จะมาเก็บไว้ในเป็นตาราง อย่างนี้ฮะ อันนี้ทำมาเยอะ เพราะว่าเอาโปรเจกต์ตัวเองมา มาทำต่อ ก็เลยมีหลาย หลาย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 แถว หลายคอลัมน์นะฮะ นั่นเองครับ ก็เป็นการใช้ Arduino เพียวๆเลย เข้าไปแล้วก็แก้โค้ดไม่กี่ตัวก็สามารถส่งขึ้นคลาวด์ได้เลย ไม่ต้องทำอะไรมากมายทั้งสิ้นฮะ ส่วนเรื่องของแอปพลิเคชันนะฮะ นี่ตรงนี้ เมื่อกี้ให้มันส่งคำว่าแปดไป พอส่งเลขแปดไปมันต้องขึ้นคำว่าประตูกระจกห้องถูกเปิดอย่างที่ผลลัพธ์ที่ได้เห็นนะฮะ ซึ่งมาเมื่อเราดูในโค้ด Arduino ก็คือ ซึ่งเราได้ส่งแปดไปจริงๆนะฮะ ไหนล่ะ นี่ไง var var เท่ากับแปด ซึ่งคำสั่งส่งส่งตรงนี้ send request var ขึ้นไป เมื่อ var ขึ้นมาบนนี้ var var จะอยู่ในช่อง ผมให้มาอยู่ในช่องของ text นี่ช่อง text อืม text เท่ากับแปดนั่นเอง พอ text เท่ากับแปดปุ๊บ มันก็เลยแจ้งเตือนตามโค้ดของตัวนี้เลย เป็น push notification ที่ run background อยู่นั่นเองนะครับ